วันนี้จะมา เล่าเรื่อง การกำเนิด ของพุทธสถานอุทยานพระพุทธเจ้าวัดป่ามงคลธรรม พระพุทธรุ่งรัตนมุนีศรีสักยมงคลเป็นองค์แรกของพระพุทธเจ้าในอุทยาน ของเราเป็นประธานของเสาหิน ต่อจากนั้น ก็มีการดำริสร้างเป็นพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ในภัทรกัปนี้ ภัทรกัปของเรามีพระพุทธเจ้าทั้งสิ้นห้าพระองค์ ได้แก่พระพุทธกกุสันโธพุทธเจ้าพระพุทธโกนาคมโนพุทธเจ้าพระพุทธกัสสโปพุทธเจ้าพระ สมณโคตมะพุทธเจ้าสมณโคดมของเรา เป็นองค์ที่สี่และอนาคตก็คือพระศรีอริยเมตไตร พุทธเจ้าซึ่งจะมา ในเบื้องหน้า ก็เลยเป็นที่มาของ การบอกบุญสัจจะศรัทธาญาติโยม การเริ่มสร้างพุทธเจ้า ห้าพระองค์เริ่ม พอเริ่มบอกบุญศรัทธาญาติโยมก็ได้รับการ ตอบสนองก็คือทุกคนร่วมสร้างสำเร็จเสร็จสิ้นภายใน องค์แรกมาประดิษฐานที่ที่พุทธอุทยานพุทธเจ้าตอนนั้นเป็นเป็นที่ดินใหม่ที่เรา ซื้อใหม่ ที่ถวายเป็น วัดของวัดป่ามงคลธรรมเป็นที่ใหม่ที่เราซื้อที่นาของชาวบ้าน แต่ว่าพระอาจารย์ จะทำเป็นที่ประทับของพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ องค์แรกพระกกุสันโธพุทธเจ้า ประดิษฐานเมื่อวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งตอนนั้นเป็นช่วงวาระในวันเกิดของท่านพระอาจารย์ เราก็เลยจัด ถวายแก่คณะสงฆ์หมู่ใหญ่ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อันนั้นเป็นองค์แรกที่เป็นองค์ใหญ่ ของการเริ่มต้นดำริสร้างพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ ก็เริ่มจากวันนั้นก็สำเร็จเสร็จสิ้นมาทั้งห้าพระองค์ภายใน ออกพรรษาก็เสร็จแล้ว นะซึ่งเป็นการที่ตอนนั้นที่ดำริสร้างพระเจ้าเนี่ย ก็มีการ เริ่มจะขยายพื้นที่เข้ามาเราก็เลย พระอาจารย์ก็เลยดำริ จัดซื้อที่ดินชาวบ้านที่อยู่ข้างๆด้านหลังของพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ เพิ่มเข้ามาอีกห้าสิบสามไร่ ก็เลยแปลง แปลงทั้งหมดที่อยู่ด้านหลังของพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ก็เลยเพิ่มเข้ามาอีกทีนี้ก็เลย เป็นโครงการขึ้นมา
อารามวัดป่ามงคล ธรรมได้ปฏิบัติตามน้อมนำใจกายวจี กุศลสร้างทานบารมีศีลบารมีธรรมบารมีโดยวิริยาดำเนินถวายสงฆ์ องค์ผู้เจริญแท้สองสรรเสริญพระศาสดาองค์ปฐม